สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ขยี้ตานิดหนึ่งนะคะ แสบตาเพราะว่าจริง ๆ ดวงอาทิตย์เขาจะขึ้นสูงแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูดวงอาทิตย์นะคะ นี่คือดวงอาทิตย์นะคะ เห็นไหม แต่วันนี้ก็คืออากาศดีนิดนึงนะคะ อากาศดีนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็มาตักบาตรยามเช้าเช่นเดิมนะคะ มาตักบาตรยามเช้ามาบำเพ็ญทานบารมีนะคะ ตอนนี้ก็รอพระคุณเจ้านะคะ อีกหลายสายเลยนะคะ ที่จะเดินบิณฑบาตผ่านมาในจุดของเรา แล้วก็ไปถ่ายภัตตาหารนะคะที่เดินบิณฑบาตมาได้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่อากาศบริสุทธิ์ แล้วก็อากาศเย็นสบาย แล้วก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ แล้วก็ได้ชื่นชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ